สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมา ดูเครื่องตัดหญ้านะครับเรามีวิธีในการเลือกซื้อเครื่องตัดหญ้าด้วยนะครับถ้าเกิดว่า เราจะซื้อเครื่องตัดหญ้าใหม่ๆเลยนะครับ หรือว่าเครื่องตัดหญ้ามือสองนะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการซื้อนะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องดูก็คือนี่เลยนะครับถังน้ำมันนะครับถังน้ำมัน ถ้าถังน้ำมันแบบเนี้ย เราก้มดูนะครับถังน้ำมันที่มันเป็นลูกยางแบบเนี้ยเราอย่าซื้อนะครับ ถ้าซื้อมาเนี่ยมันต้องมีปัญหานะครับมันจะมีปัญหาน้ำมันรั่วซึมนะครับ อันเนี้ยถึงแม้มันจะเป็นลูกยางใหม่ก็จริงนะครับ มันจะใช้ได้ประมาณสักเดือนหนึ่งกว่าๆนะครับมันก็จะรั่วซึมนะครับผม เวลาที่เราใช้งานเนี่ยตรงนี้มันจะสั่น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 นะครับ ยังไงมันก็รั่วนะครับตัวนี้เปลี่ยนไม่จบนะครับ คันนี้ของเครื่องนี้มันจะเปลี่ยนมา แก้ไขมาหลายครั้งอยู่นะครับได้เปลี่ยนของใหม่ก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับมันก็ยังไม่จบนะครับอันนี้ลูกยางยังใหม่อยู่เลยนะครับยังแน่นยัง นิ่มยังแน่นอยู่เลยนะครับแต่ว่าเวลาใช้งานเนี่ย มันก็จะรั่วอยู่นะครับดูสิครับเนี่ย นี่ครับไหลโจกๆเลยนะครับ นี่ครับ ไหลโจกเลยนะครับ เพื่อนๆเจอแบบนี้อย่าซื้อนะครับผม ให้เราทำการนะครับ ดูนะครับถังน้ำมันที่มันเป็นชิ้นเดียวกันแบบนี้นะครับแบบนี้โอเค แบบนี้ซื้อได้เลยนะครับ อันนี้มันก็แตกได้อยู่นะครับถ้าเกิดว่ามันใช้งานมานานนะครับถังมันกรอบมันก็แตกเป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่ว่ามันจะไม่มีปัญหาเรื่องน้ำมันรั่วซึมตรง ท่อน้ำมันนะครับ ให้เรานะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับในการเลือกซื้อเครื่องตัดหญ้านะครับเพื่อนๆให้สังเกตตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าเราซื้อมาผิดเนี่ย ปวดหัวแน่นอนนะครับปวดหัวแน่นอนปวดหัวเรื่องน้ำมันรั่วแน่นอนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ